สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloMe ทู นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dinetogether เนาะ วันนี้ผมจะมารีวิวเปิดกล่องเฟอร์นิเจอร์กันเนาะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีการปรับ เปลี่ยนราคานะครับในการเปิดกล่องใหม่เนาะ ก็คือตอนนี้เราจะใช้เป็นเหรียญเหรียญได้นะครับ หรือว่าเป็นเหรียญไข่ดาวเนาะในการเปิดกล่อง ก็เหลือตอนนี้เหลืองบอยู่เท่านี้เนาะ ห้าแปดแปด เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้ากล่องสุ่มกัน นะอยู่ไหนละเข้ามาที่ Offer นะครับ อ่ะ ตั้งใจไว้ว่าจะเปิดประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งเนาะ อันนี้ผมคำนวณไว้คร่าวๆนะ ก็คือถ้าผมเปิด สิบ ครั้ง อันนี้ผมเป็นตารางที่ผมทำมาเนาะ เห็นชัดไหม เดี๋ยวขยายกัน ขยายไม่ได้ จะขยายยังไงดีเลยเนี่ย อืม อ่า อ่า ขยายไป โอเค อันนี้นะครับ ตารางนี้ผมทำขึ้นมาเนาะ ประมาณว่าลองหาค่า อาร์ โอ ไอ ของฝั่งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ดูนะครับ อ่ะ ก็ถ้าเราเปิดสุ่ม สิบ ครั้งเนาะ เราจะใช้งบประมาณ สี่ร้อย เหรียญไข่ดาวนะครับ แล้วก็การสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยจะได้สี่ สี่ชิ้นถูกไหม เราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ในมือทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใน หนึ่งครั้งที่เราเปิดเนี่ย ค่าเฉลี่ยรวมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดมันได้หัวใจ สี่สิบห้าจุดห้า เราก็จะมีหัวใจนะครับ ที่จะเอาไปใส่ในร้านเนี่ยได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า พอดีนะครับ ไอ้ สี่ร้อยห้าสิบห้า เนี้ยมันบวกกับเปอร์เซ็นต์ของ land ก็จะได้เป็น ห้าร้อย Beauty Bonus นะครับ พอดีเนาะ ก็คือถ้าได้ ห้าร้อย Beauty เนี่ย เราจะได้เอ่อโบนัส ทิปเนี่ยที่ หกสิบสอง เนาะ อันนี้ผมคำนวณผิด เออไม่ได้ผิดหรอก ผมลองหาสูตรที่ ที่ทำแล้วมันได้กำไรอ่ะ ก็คือถ้าถ้าได้กำไรจริงๆ มันต้องได้โบนัสประมาณ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยตารางที่เขาให้มา มันได้สูงสุดแค่ หกสิบสอง นะครับ เราก็จะขาดทุนอยู่ประมาณ ห้า ดอลลาร์นะครับ ในการใช้เฟอร์ ห้าร้อย หัวใจ ผมพยายามหาสูตรหายังไงมันก็ขาดทุนนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าใครที่มี ห้าร้อย หัวใจแล้วไปเล่นเนี่ย เออขาดทุนแน่ๆนะครับ คิดยังไงก็ไม่ได้กำไรสักทีเนาะ แต่ว่าขาดทุนมากขาดทุนน้อยก็แล้วแต่กันไป อ่า มาต่อกันเนาะ อ่า เฟอร์นะครับ เมื่อใช้งานครบ ทั้ง สี่สิบ ชิ้นเนี่ย เราสามารถขายได้ อันละ หก หัวใจ เอ้ย ไม่ใช่ อันละ หก ไข่ดาวเนาะ หก เหรียญได้ ก็จะได้เหรียญกลับคืนมาอีก สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ แล้วก็ ผมทำค่าเฉลี่ยของค่าเสื่อมเฟอร์นิเจอร์ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งเนาะ เพราะว่าเฟอร์แต่ละอันจะมีค่าเสื่อมที่ หนึ่งพัน จนถึงพัน จนถึง สองพัน เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเปิดเนี่ยมันจะได้เป็น common ซึ่ง common rate มันจะอยู่ที่ประมาณ พัน ถึง พันสองร้อย ผมก็เลยใส่ไปที่ พันสองร้อย เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็บวกโบนัสทิป ไอเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วถ้าหัวใจเรามี ห้าร้อย ใช่ไหม เราจะได้โบนัสทิปครั้งละ หกสิบสอง เนาะ เราก็เอาไอ้ พันสองร้อย เนี่ยคูณกับ หกสิบสอง เราจะได้ทิปจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมา มันก็คือรายได้ที่เฟอร์นิเจอร์เราทำได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นราคาเหรียญณ ณ วันที่ผมอัดคลิปเนาะที่ผมคำนวณ อ่า ก็มาคิดสรุปข้อมูลก็คือต้นทุนที่เราใช้ไปคือ หกสิบ ดอลลาร์นะครับ ต้นทุนนี้มาจากตรงไหน อ่า มาจาก เอ่อ หัวใจนะครับที่เราซื้อ อืม ต้นทุนเหรอ ต้นทุนไม่ใช่ตรงนี้นะ อ่ะ ต้นทุนเหมือนผมคำนวณผิด มันต้องมาจากตรงนี้ สีนี้ อ่า อ่านี้ เพราะว่าเราใช้เหรียญ อ่า เพราะว่าเราใช้เหรียญ เออ เหรียญได้ไปเนี่ย สี่ร้อย ใช่ไหม แล้วก็ต้องมาคูณกับราคา เราจะใช้ต้นทุนไป ห้าสิบสาม อ่า ห้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับ แล้วก็รายได้นะครับ รายได้ของทิปเนี่ย ที่เฟอร์นิเจอร์ทำได้เนี่ย ก็คือ เจ็ด เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ เราก็จะมีรายได้ออกมา ยี่สิบสาม ดอลนะครับ ก็คือเอามาคูณกับเจ้าทิปตรงนี้นะครับ ราคาทิปนะครับ อ่า แล้วก็รายได้จากการขายเฟอร์อีก สามสิบสอง ดอลนะครับ ก็คือเอาราคาเนี่ยนะครับ เหรียญได้เนี่ยคูณกับราคาได้นะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมนะ ถ้าเรา เอาทิปกับตรงนี้มารวมกัน ก็จะได้มูลค่า ห้าสิบห้า เออ ซึ่งมันก็กำไรแฮะ แสดงว่า <laughs> ตอนแรกที่ผมคิดยังไงก็ไม่ได้กำไร เพราะว่าผมคิดจากไอ้ตรง ตรงนี้เนาะ เออ อ่า ก็ถึงว่าคิดแทบตาย ไม่ได้กำไร อ่ะ สรุปว่าได้กำไรนะทุกคน ถ้า ถ้าเราเปิดได้เรทค่าเฉลี่ยหัวใจเนี่ย ต่อครั้งรวมแล้วได้ สี่สิบห้าจุดห้า ขึ้นเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเกลือๆล่ะ เปิดได้รอบหนึ่งเราได้แค่ค่าเฉลี่ย สี่สิบ ใช่ไหม ไอหัวใจตรงเนี้ยมันก็จะไม่ถึงค่าโบนัสเนาะที่จะให้ครบ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเยอะขึ้นไปอีก ก็เป็น สิบสอง ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งดิ อ่า ต้อง สิบสอง เนาะ เพราะว่ามันต้องได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า ขึ้น อ่า เปิด สิบสอง ครั้งนะครับ เราจะติดลบ สอง ดอลลาร์เนาะ อืม ก็ ถ้าเรา เปิดค่าเฉลี่ยหัวใจเกลือนะครับ เราก็จะติดลบใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าอย่างคนที่ดวงดีๆหน่อย เปิดแค่ เก้า ครั้งเนี้ย ได้ค่าเฉลี่ยครั้งละ ห้าสิบ เนาะ มันมี สี่ ชิ้นเนาะ ทุกคนก็เอามารวมหัวใจกันว่ารอบเนี้ย สี่ ชิ้นมันรวมได้มากกว่า ห้าสิบ หัวใจนะครับ ถือว่าค่าเฉลี่ยดี เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ สี่จุดสี่ ดอลลาร์เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้า ถ้าสมมติว่าเราเปิดได้ไอเทมที่มันเป็นไอเทม rare หรือไอเทมแบบชนิดดีๆที่ค่าเสื่อมเนี่ยมันได้มูลค่าเยอะ ที่มันได้ค่าเฉลี่ยเยอะกว่า พันสองร้อย ขึ้นไปอะสมมติว่า พันห้าร้อย นะ เราก็จะกำไรเยอะขึ้นไปอีกอ่าโอเค อันนี้ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่ายิ่งไอ้ค่าเสื่อมมันเยอะนะครับ แสดงว่าเราจะใช้งานได้เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีรายได้ทิปได้เยอะขึ้น ประมาณนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราขายเฟอร์ได้มากกว่าหก หกเหรียญได้ละสักเจ็ดเหรียญได้เห็นไหมกำไรก็เยอะขึ้นไปอีกนะทุกคน อ่ะแต่ ผมเนี่ยลองกะว่าสัก เอาสัก กลางๆแล้วกันเนาะไม่เกลือเกินไป อ่านี่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า อ่า สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ขายได้สักเจ็ด เจ็ดนี่คิดว่าน่าจะขายพอได้อยู่นะ อ่า แล้วก็ตัวนี้สักพันสอง ผมว่าพันสองเนี่ยโอเคแล้วเนาะ เป็น rate ที่ ที่ค่าเฉลี่ยที่ที่น่าจะตรงกับกับคนสายกลางๆมากที่สุดแล้ว ไม่เกลือเกินไป ไม่ดีเกินไปเนาะ ก็จะได้เท่านี้เนาะ อ่า สรุปแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดได้ สิบเอ็ด ครั้งเนาะ ได้ค่าเฉลี่ยหัวใจอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ หก ดอลลาร์เลยนะทุกคน อ่า โอเค มา เดี๋ยวเราไปเปิด กล่องสุ่มกันเลยดีกว่า ไป มาขอ reload สักรอบหนึ่งนะฮะ เราไปดูหน้าไอเทมไว้ก่อน Inventory Furniture มันมีบอกไหมว่าผมมีเท่าไหร่ ไม่มีนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นอันที่เปิดมาใหม่ อืม เลือกตรงนี้เป็น not use สิ ไม่ใช่ดิ using ก็คือใช้ อ๋อ มันไม่มีแบบว่าให้ดูไอเทมอันใหม่เลย ไอ้ย่า อ่ะ ไม่เป็นไร มาเปิดกันเลยดีกว่า มากล่องแรก ปึ๊บ อืม แต่ดำดูดิว่ามันจะโชว์ไหม เฮ้อเฮ้อ ทำไมมี confirm อะไรหลายรอบจัง สองรอบแล้วนะ ไอ ค่าแก๊สก็แพงแพงเดี๋ยวนี้นะฮะ ลดมาเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนผมซื้อไอ้หนึ่งดอลลาร์เนาะ มันจะได้ ศูนย์จุดห้า แฟก เฮ้ย เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ มันไม่ขึ้นนะทุกคน อ่ะ โอเค มาต่อ เมื่อก่อนใช่ไหม ผมซื้อไอ้หนึ่งดอลลาร์นะครับ มันจะได้ ศูนย์จุดห้า แฟก ตอนนี้ผมซื้อหนึ่งดอลลาร์มันได้ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ แสดงว่าราคาแฟกมันขึ้นเนาะ โอเค ทีนี้เราไปดูว่าเราได้เฟอร์อะไรมา อ่า เดี๋ยวนะ สามชิ้น สี่ชิ้น โอเค คิดว่าน่าจะเป็นสี่ชิ้นนี้เนาะ เพราะว่ามันเต็ม อ่า ทีนี้เรามาบวกกันเนาะว่า เฮ้ย รอบนี้เราเกลือไหม ได้เรทเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ สิบสองบวกยี่สิบแปดบวกยี่สิบห้าบวกสิบเอ็ด ว้าว เจ็ดสิบหก อ่ะ เดี๋ยวผมขอจดก่อนนะ จะได้รู้ว่าผมเกลือไม่เกลือ ขอแท็บใหม่ไปเลยแล้วกัน แท็บเดิมก็ได้อะ ครั้งแรกได้เจ็ดสิบหกนะ เรามาเปิดดู โอเค ไปเปิดรอบที่สอง อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นค่าเฉลี่ยให้ดูเนาะว่าผมเปิด สิบเอ็ด รอบเนี่ย มันจะเกลือไหมนะ แล้วก็ไปดูไอเทมต่อสิ เราได้อะไร เฮ้ย อันนี้เอาไปใส่ พี วี พี ได้เนาะ สีชมพูนะครับ อีเวนต์รอบนี้นะครับ เป็นการ พี วี พี ธีมร้านสีชมพูนะทุกคน นะ ได้ของแต่งร้านเพิ่มแล้ว เนี่ยผมไปหาซื้อมาโคตรแพงเลย เหลือแค่สามสี่แปดเองเนาะ ใช้งานได้แค่สามสี่แปด แต่ผมซื้อมา ยี่สิบ ไข่ ไข่ดาวเลยนะครับ ก็ต้องยอมทุ่มทุนเนาะ เพื่อคว้ารางวัลเนาะ อยากติดแบบท็อปสิบนะครับ มันจะได้แบบ เออ ได้ไข่ดาวเยอะหน่อย อ่า เสร็จละ มาดูต่อ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่ชิ้นนี้นะครับ อืม เฮ้ย โอ้โห โต๊ะสีชมพู เฮ้ย แต่โต๊ะเรามีเยอะละ มาดูกันดีกว่า ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเจ็ด บวก เก้า บวก ยี่สิบห้า เฮ้ย เรทดีนะทุกคน เก้าสิบ หัวใจ ว้าว เก้าสิบ นะ ไป เปิดต่อ ว้าว เฮ้ย ถ้ามันออกแบบ อื้อหือ อย่างนี้ได้ทุกรอบนี่ดีมากเลยนะ ผมขอเรททักห้าสิบบวกก็พอแล้วนะ อ่ะ มาดูต่อเมื่อกี้ได้อะไรมั่ง ได้พรมนะครับ อืม พันห้า พันสอง พันหนึ่ง พันหก พันหนึ่ง พันห้า พันห้า พัน พันหนึ่ง อันนี้ถ้าคำนวณจาก จากในสมอง เซลล์สมองที่มีอันน้อยนิดนะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้ตืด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 ก็อยู่ประมาณ พันสาม อ่า ก็ยังรักษาเรทมาตรฐานได้อยู่ที่ พันสองร้อย เนาะ อ่ะ เปิดเสร็จแล้ว มาดูกัน ถ้าดัน สิบเจ็ด สิบแปด เออ ทำไมมันเริ่มน้อยลงแล้ว สิบเจ็ด บวก สิบแปด บวก แปด บวก สิบแปด หกสิบเอ็ด นะ น้อยลงนะรอบนี้ หกสิบเอ็ด อ่ะ เปิดต่อ อืม ทำอะไรกันครับเนี่ย ทุนรอบที่แล้วลงไป สองร้อยเก้าสิบ ดอลนะครับ ยังไม่ได้ถอนออกเลยนะ ยังวนๆอยู่เลย นี่เติมเพิ่มไปอีกร้อยดอล อ่ะ จะบ้าตาย เสร็จแล้วไปดูสิ ถ้าดัน <laughs> โอ้ยทำไมหัวใจมันลดลงเยอะขนาดนี้วะ เก้าบวก สามบวกสิบบวกห้ายี่สิบเจ็ด ลดหวบเลยนะทุกคน นี้เป็นธีมสีม่วง เฮ้ย อันนี้สวย อะไรก็ไม่รู้เนาะ ลิ้นชักมีแก้ว ได้เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เริ่มจะเกลือแล้วนะทุกคน เห็นเขาบอกว่า ช่วงหลังๆ เอ้ย ช่วงแรกๆอ่ะ เหมือนเขาปล่อยเรทให้มันดีๆ แล้วก็พอหลังๆก็จะเริ่ม drop ลง ไม่รู้จริงไหม ก็ มาดูได้จากคลิปนี้เลยละกันนะ จริงไม่จริง อ่า เฮ้ย รอบนี้ก็เหมือนจะเกินอยู่นะ สิบแปด บวก ยี่สิบเจ็ด บวก สิบสี่ บวก เจ็ด หกสิบหก นะครับ อ่า ถือว่าโอเคนะ หกสิบหก กี่ครั้งแล้วเนี่ย ไม่รู้นะ ไม่ได้นับ เหลือเท่าไหร่ละ สามสิบห้าละ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราว่าจะทำอะไร อ๋อ เราจะมาใส่ตัวเลขหน่อย จะได้รู้ว่าเปิดกี่ครั้ง ประมาณนี้เนาะ โอเค หาค่าเฉลี่ยไปเลยแล้วกัน อ่ะ เว้ เว้ ค่าเฉลี่ยสิบหก มันคำนวณอะไรผิดหรือเปล่าวะ อืม ใช้ตัวไหนอะ อันนี้ค่าเฉลี่ยตัวเลขในชุด ค่าเฉลี่ยตัวเลขในชุดข้อมูลค่าเฉลี่ย ของกลุ่มจากค่าเฉลี่ย เหมือนตาราง อันนี้สิ ใช่ไหม มันต้องอันนี้แหละ เออ เนี่ย อันนี้ถูก หกสิบสี่ อ่ะ ไหน เสร็จยัง เสร็จแล้ว มา ได้อะไรวะ ไอ้ย่า ว้าว ผมอันนี้นะ เมื่อเช้าผมซื้อมา ยี่สิบห้า ดอล ดูดิ วันนี้เปิดได้ <laughs> อ่า ไม่เป็นไร สิบห้า บวก สามสิบสี่ บวก สิบหก บวก ยี่สิบสอง แปดสิบเจ็ด โอ้ เรทดีละ กลับมาดีละ แปดสิบเจ็ด นี่ออกไป เปิดต่อ อืม อันนี้ก็โอเคเนาะ พันสองพันสอง รอบนี้อยู่ที่ค่าเฉลี่ยค่าเสื่อมเนาะ อยู่ที่ประมาณพันสี่ อ่า โอเคนะ เก้าอี้สวยอะ มา ต่อไปนี้นะครับ ประกวดทุกวีคนะครับ เราจะมีไอเทมแต่งร้านแล้ว อ่า เสร็จแล้ว ว้าว ยี่สิบบวกเจ็ดบวกสิบเอ็ดบวกยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด อ่า หกสิบเจ็ด อ่า ค่าเฉลี่ยยังเกินห้าสิบอยู่นะทุกคน ถือว่าดีนะ ไป รอบที่เท่าไหร่เนี่ย รอบที่แปด เออ รอบ รอบที่แล้วผมได้ที่เท่าไหร่เนาะ แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้มา ห้าสิบ เหรียญได้เนาะ รอบนั้นลงทุนไป สามหมื่น ทิปเนาะ เป็นค่าวอลเปเปอร์ ค่าพื้น แล้วก็ค่าเข้าประกวด นะครับ ก็ประมาณ สามหมื่น พอดี สิบแปด บวก สิบสอง บวก ยี่สิบแปด บวก หก เท่ากับ หกสิบสี่ เออ ผมว่าค่าเฉลี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ได้นะ ดูดิ หกสิบ บ่อยมากเลย เอ้ย ถ้า หกสิบ ก็คุ้มเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อในตลาดเนี่ย ถ้าใช้ เอ่อ สี่สิบ ไข่ดาว มันก็จะซื้อได้ประมาณ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ หัวใจประมาณนั้นนะครับ อืม แต่ว่าถ้าเราเอามาเปิด สี่สิบ ไข่ดาวเนี้ย เราได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ ก็ถือว่าคุ้มกว่าซื้อในตลาดเนาะ แต่ในตลาดมันจะเลือกได้ไงว่าจะซื้อเฟอร์แลนด์ไหนเป็นอะไร นะครับ อันนี้มันก็คือสุ่มล้วนๆเลย ไหนวะ อ่ะ ต่อ อ่ะ เก้า บวก สองสอง บวก ห้า บวก สองแปด เท่ากับ หกสิบสี่ <laughs> เท่ากับรอบ รอบที่แล้วเลย อ่ะ ถ้ามันค่าเฉลี่ยดีอย่างนี้ผมว่าผมไม่ต้องเปิดเยอะก็ได้เนาะ ถ้าสมมติว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ ล่ะ เราเปิดแค่ แปด ครั้ง เออ ถ้าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ เราเปิดแค่ แปด ครั้งก็พอนะครับ แล้วก็มีอะไรต้องปรับเพิ่มไหม สี่ อันนี้ไม่ต้องปรับนะฮะ อันนี้เป็นค่าที่ตายตัวละ อันนี้ หกสิบ อ่า สมมติว่าขายได้น้อยลงก็ได้อะ ยังได้กำไรอยู่นะ แล้วก็ค่าอันนี้ผมได้สักพันสามแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะได้ของดีเยอะหน่อย อ่า ก็จะได้กำไรเป็นเสร็จประมาณ แปด ดอลลาร์เนาะ เท่าที่คิด อ่ะ มาดูกัน ปึ๊บ สามสิบสี่บวกเจ็ดบวกสามสิบเอ็ดบวกแปด แปดสิบ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเปิดไปสิบรอบแล้วนี่วะ เออเกินไปละ โอเคค่าเฉลี่ยสิบรอบนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดนะทุกคน หกสิบแปด สิบรอบ อ่าเราได้บิวตี้รวมมาประมาณหกร้อยนะครับ แล้วถ้าเราใส่หกสิบแปดล่ะ เอาจริงมันมันคิด คิดอย่างนี้มันมันเกินไป จริงๆมันควรคิดให้แค่สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะแต่ว่า แน่ๆแหละนะกำไรเรามาละสี่ดอลลาร์นะ อ่าถ้าสมมติว่าเราทำได้แค่ rate เราเปิดไปสิบครั้งเราได้ rate ห้าสิบ ห้าสิบก็ยังกำไรอยู่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าจุดห้า อ่ะ ก็คือถ้าเราเปิดสิบรอบเนี่ยนะครับ เราจะได้กำไรประมาณสี่ดอลลาร์เนาะแต่ว่าอันนี้ผมได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสอง นะครับหัวใจผมจะเยอะขึ้นแสดงว่าผมจะได้มากกว่านี้เยอะเลยเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเราได้มากกว่าสี่ดอลลาร์และแน่ๆนะครับในรอบนี้ถือว่า สุ่มกล่องสิบครั้งนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับ Beauty เราจะได้ กำไรและ นะถึงจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าเราเน้นสายประกวดละกันนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันว่ารางวัลประกวดเนี่ยมันดียังไงนะครับผมถึง เติมเงินเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะมา ทำการประกวดประมาณนั้น ไปดูที่ตรงนี้เนาะ Contest เหลือเวลาอีกสาม สามวันเนาะธีมในการประกวดของสัปดาห์นี้เขาก็จะเป็น ประมาณว่าร้านสีชมพูน่ารักน่ารักเนาะ อ่า แล้วก็เงินรางวัลนะครับที่หนึ่งเนี่ยจะได้ ห้าพัน ไข่ดาวเลยเนาะ เอาง่ายๆถ้าเราติด top สิบได้เนี่ยอย่างน้อยเราได้แล้วห้าร้อยไข่ดาวนะครับ เรามาดูว่าห้าร้อยไข่ดาวมันเท่าไหร่ หกสิบหกดอลลาร์นะทุกคน อ่ะ แล้ว item ที่เฟอร์เขาเรียกว่าเฟอร์ที่เรา random มาเนี่ยมันก็ใช้เอาไปในอาทิตย์ต่อๆไปได้อีกนะ แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะ ทำรายได้ในส่วนที่ประกวดเนี่ยนะครับเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งแหละเนาะ ถ้าฟุกๆหน่อยติด top สามเนี้ยสัก สองพัน อันนี้ต้องบอกว่าฟุกๆนะ <laughs> เออ สองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเรียกว่าถ้าติด top สามนี่คืนทุนกันเลยนะ อ่าส่วนรอบที่แล้วเนาะอย่างที่บอกว่าผมติดแค่ top ร้อยนะครับก็ได้ไปห้าสิบ อ่ะก็จะเป็น อันนี้เป็นคะแนนบอกเนาะ อ่ะโอเควันนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยว ผมจะไปแต่งร้านแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ มาบ๊ายบาย